มาเด้อจ้ากินข้าว กับ อ่อมเนื้อแล้วก็ ซุปบักมี่แล้วก็ทอดปลา ข้าวฮ้อนๆกับกองข้าวน้อยกอยใจ <laughs> โอ้ยร้อนมากเลย นึ่งมาใหม่ๆจ้ะ อืม ซุปบักมี่แซ่บๆ อันนี้เป็น อ่อมเนื้อเนาะ ใส่ผัก ปลาทอด ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่ วันนี้เราก็ได้ไปปล่อยหอยลงสู่แหล่งธรรมชาติแล้วนะคะ ที่แรกตัดสินใจเลี้ยงหอยเชอรี่ ว่าจะเอาลาบละจ้ะ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา เลยว่า เขาบ่ค่อยมีเวลานำ หอยเชอรี่การเลี้ยงหอยเชอรี่ต้อง ใส่ใจมันนะ ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำให้ทุกมื้อ คันบ่ซั้นเขาจะตาย เขาก็เลย โตเขาก็ต้องไปเฮ็ดงาน เลยตัดสินใจว่า อืมบ่เลี้ยงดีกว่า ก็เลยเอาเขาไปปล่อย ทุกสิ่งทุกอย่างเลี้ยงแล้วก็ผูกพันเนาะ เราได้สัมผัสตัวของเขา เขาก็เหมือนลูกคนหนึ่งเนาะ เก็บผักโยนลงให้กิน แต่ย่องย่องย่องไม่กิน วันนี้เราก็เอาเข้าไปปล่อยแล้วล่ะ ให้เขาไปใช้ชีวิตที่ดีของเขา กินข้าวค่ะกินข้าว แซ่บจ้ะน่าเป็นแซ่บ ข้าวมวย หอยเชอรี่